สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้าๆ อยู่โคกหนองนาของเฮาหนาวแล้วพี่น้อง ครับ พุ่นเบิ่งหมอกลง บรรยากาศ6 โมงเนาะอันนี้6 โมงเช้า หนาวแฮงปากแข็งเลย 14 องศา ตอนนี้อยู่โคกหนองนา 14 องศา บรรยากาศตอนเช้าสิประมาณนี้ หนาวแฮงปากแข็งไปแล้ว เป็นบรรยากาศตอนเช้านี่น้องปิ่นตื่นมา ไปตลาดเฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวเนาะ เพื่อที่ให้น้องTLสิได้ทันโรงเรียน น้องTLก็ตื่นสายแล้ว หนาวแฮงพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวน้องปิ่นไปตลาดกันกลับมาแต่งตัวให้น้องTLไปส่งน้องTLที่โรงเรียนเนาะ บ่หนาวว่านะสองตัวนะ ลอยน้ำเล่นอยู่วันนี้ บรรยากาศยามเช้า สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
เออก็ช่วยแท้
วันนี้เราจะไปโรงเรียน
บ่มื้อนี้วันหยัง
วันศุกร์
วันศุกร์แล้วมื้ออื่นก็วันเสาร์อาทิตย์แล้ว
แม่น
เบิ่งดูปากนะเงยขึ้นในปากกับลุงมันดู ปากแตก <laughs> ยามหนาว
เพราะว่าเขาหน้าหนาวไง
ยามหนาวปากแตกแล้วเอาใส่เอาเสื้อยาวลูก
เอ๊ะ แม่มันลูกแกฟังเหรอ
จ้ะใส่เสื้อยาวแล้วสายแล้ว
โอเค
มื้อนี้ก็สิไปส่งน้องTLอยู่โรงเรียนกินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว
อือหือ
นักเรียน อนุบาล2
ฮะหนึ่ง
<laughs>
คุณครูน้อยบอกว่าจะได้ขึ้นอนุบาลสามแล้ว
บ่เรียนเก่งๆก็ได้ขึ้นอนุบาล3กับป.1ป.2ก็เป็นสาวอันเดยววันนี้
จ้ะป.6ก็จบปริญญาเลย
บ่ เปียผมให้ ไปเดี๋ยวไปโรงเรียน สวัสดีค่ะป้ากับลุงนักเรียน
สวัสดีค่ะ มาฮอดโรงเรียนแล้ว
มาฮอดโรงเรียนแล้ ว มาฮอดโรงเรียนน้องTLแล้วตอนนี้กำลัง เขาส่งน้องTLนะเขาส่งบ่ได้ส่งข้างนอก เพราะว่าน้องปิ้นบ่ได้ฉีดวัคซีน บ่ได้ฉีดวัคซีนเขาก็เลยบ่ให้เข้าไปส่งเนาะ
แม่น
พ่อแม่ผู้ใดบ่ได้ฉีดวัคซีนคือเข้าไปส่งลูก ทางในโรงเรียนบ่ได้
แต่ว่า รถรับส่งฉีดยาแล้วแล้วก็เลย น้าเฟกับน้าอ้อยก็จะไปส่งเราอยู่ในห้องเรียน
ว่า รถรับส่งน่ะบ่ทัน เพิ่นมาตั้งแต่6 โมงพุ่นเนาะก็เลยบ่ทันรถรับส่ง ยามหนาวน้องTLแฮ่งตื่นสาย
แม่ปากแตกไอ้เหรอ
ปากแตกพร้อมบุนะ
ใส่ โอ้
ไปเดี๋ยวไปส่งน้องTLข้างนอก
แม่ข้างนอกเลย
ได้ให้ปะ
ว่าให้
บ่ได้ให้น้องเก่งแล้วน้องTLใหญ่เป็นสาวแล้ว
มาโรงเรียนหลายมือในเลยปากกำลุง
บ่
เห็นป้ายเยอะข้างหลังว่าปากกำลุงนี่
เป็นหยังคือบ่ให้
เราบ่มักให้ขี้เกียจให้ รำคาญเสียงไห้ของหลาน
บ่ เป็นสาวแล้วบ่ให้แล้วมาโรงเรียนกะ มีหมู่จักคนบอกป้ากับลุงดู
มี10 กว่าคนเลย
มี10กว่าคนเลย โอ้เรียนพิเศษพร้อมบ่
แม่น
เลิกจักโมง
บ่าย 5 โมง
เลิก5 โมงแลง5 โมงครึ่ง
แม่น
ไปโรงเรียนสวัสดีค่ะนักเรียน
แม่ต้องแต่งแล้วเปื้อนอย่าง
จะที่เป็นรถละสวัสดีค่ะก่อนนักเรียน
สวัสดีค่ะ
ไป ยืนท่าน้องTLท่าบายบายแม่ก่อน ยืนท่าอยู่ข้างนอกน้องTLเข้าทางนั้น มาแล้วมาแล้ว
บ๊ายบาย
จ้าเอ๋
บ๊ายบาย
บายบายนักเรียน
บ๊ายบาย
ตอนเย็นเจอกัน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าบายบายบาย เอากระเป๋าไปเก็บก่อน หลังจากที่ไปส่งน้องTLมาน้องปิ้นกะ ฟ้าวกลับมาเฮ็ดกับข้าว <laughs> ตื่นตั้งแต่ตี 5:30ตี 5:30เพื่อสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเพื่อสินึ่งข้าวล้างถ้วยล้างจานเฮ็ดกับลูกแล้วก็ไปส่งน้องTLอยู่โรงเรียน กลับมาจังได้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวน้องTLนะเฮ็ดให้กินแต่เช้าแล้ว ยังบ่าวนิพนธ์กับบ่าวเอบัดนี้ น้องปิ้นก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็ สิแพ็คของต่อเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้ไปส่งของเต็มรถกระบะ เต็มรถกระบะนี่ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยมื้อวานนี้ ยากนำแพ็คของเนาะ ถึงเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำเฮ็ดคือเฮ็ดทุกอย่าง <laughs> เฮ็ดทุกอย่างมันเลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยมื้อวานนี้ ก็ไปส่งของเองผู้เดียวเนาะ บ้านนิพนธ์เราก็ยากแล้วตอนนี้กำลัง เชื่อม ระเบียงไว้ เพราะว่าเฮือนมันหลังน้อยเนาะมันบ่มีหม้องอยู่แขกไปไทยมาจังซี่เขาก็ได้นั่งข้างนอกจังซี่เนาะ นั่งชมวิวอยู่ข้างนอก เฮือนน่ะมันหลังน้อยเฮ็ดพอดีอยู่ แต่น้องปิ้นสิไปเฮ็ดกับข้าวบัดนี้ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิไปนั่งแพ็คของต่อ ยากตอนเช้านี่คือยากโทรศัพท์น้องปิ้นนี่ทิ่มไว้จักกี่สายบ่ได้รับสายเดี๋ยวน้องปิ้นสิเข้าไปโทรกลับเนาะเฮ็ดกับข้าวแล้วกินข้าวแล้วน้องปิ้นก็สิไปนั่งโทรกลับเบอร์ที่พี่น้องโทรสั่งซื้อของเข้ามา น้องปิ่นก็สิไปนั่งโทรกลับแล้วก็ตอบอยู่ในไลน์อยู่ใน Facebook น้องปิ่นเนาะ แล้วก็แพ็คของแล้วก็เอาไปส่งต่อมื้อนี้ จ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินกินข้าวก่อน <laughs> สิเฮ็ดแนวอื่นก็ต้องกินข้าวก่อน แนวกินของเฮาก็สิมี ต้มปลาข้อ ต้มปลาข้อมันๆยามหนาวเนาะข้าวไหม้ปลามัน ต้มปลาข้อถ้วยหนึ่ง แล้วก็ มีแจ่วมะกอกพี่น้อง อันนี้คือแจ่วมะกอก แจ่วมะกอกใส่ผักหอม ผักหอมป้อมกับหอมบั่ว นี่สิเป็นย่างเนื้อ ย่างเนื้อ ย่าพีชเพิ่นเอามาให้ เพิ่นเอามาฝากเนาะ ก็เลยมาย่าง พีแล้วแนวแซ่บ ต้มปลาข้อ กับแจ่วมะกอกนี่เข้ากันได้เด้อนี่แจ่วมะกอกใส่กับ ต้มปลาข้อ ยามหนาวอย่างซี้นี่โอ้ยสุดยอดเลย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มากินข้าวเช้านำกันพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วน้องปิ้นก็ไปนั่งแพ็คของ แพ็คของแล้วก็สิมา ใส่ปุ๋ยต้นไม้
สบายดี
คนสวนทางไหน จ้างมาเด้อนี่
ไปปลูกต้นไม้ก็
<laughs> จ้างคนมาใส่ปุ๋ยต้นไม้
กำลังชัดขึ้น
<laughs> จ้างผัวมาใส่ปุ๋ยต้นไม้ พี่น้องว่าบ้าวนิพนธ์คือบ่มาออกคลิปแน่
โอ้วันนี้พุ่น
เมียจ้างแพงบ่เพิ่นว่า คือบ่เห็นมาออกคลิป
โอ้หลายเวียกเฮ็ดแต่ โอ้ทั้งระเบียงทั้งเฮ็ดทั้งเฮือนทั้งเฮ็ดทั้งสวน
เทิงเสื่อมระเบียงเทิงเฮ็ดน้ำเฮือนเทิงทาสี
เฮ็ดอย่างเนี้ยครับแต่ละมื้อแต่ละเว้น
เทิงติดไฟ มื้อนี้ก็เลย
ยากหลายแนว
ทิมเทิงเฮือน มาเฮ็ดไอ้ต้นไม้มาใส่ปุ๋ยต้นไม้เนาะ
มีต้นไม้ก่อน
เอาขี้ไก่ใส่แล้วก็เอาปุ๋ยเคมีใส่ เพราะว่าปุ๋ยเคมีเราใส่แต่ต้นไม้ที่เราบ่ได้กินเนาะมันเป็นต้นจานต้นหยัง ก็เลยสิเอาปุ๋ยเคมีลง ดินมันก็งามอยู่เด้อแหล้วเนาะ ปีแรกดินนะขี้ร้ายขี้ร้ายปลูกหยังก็บ่ขึ้น ปีที่สองใครแน่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่หยังมัน บรรยากาศ ตอนนี้สายๆแล้ว มื้อเช้านี้หมอกลงเต็ม มื้อเช้านี้หนาวขนาดเลย น้องที่เอาจนบ่อยากตื่นไปโรงเรียน มันเย็นแฮง14 องศา ขุดอ้อมเหง้ามันแล้วก็สิเอาขี้ไก่มาลง เอาปุ๋ยมาใส่บัดนี้ น้ำในสระก็เริ่มแห้ง เพราะเฮาบ่ได้เปิดน้ำลงนี้จักเดือนอะไรนี่ มันก็เลยลดลง บ่ได้เปิดตั้งแต่อยู่ยามฝนเพิ่นหาก็เปิดลงเนาะ ไฟน้ำโซลาร์เซลล์ น้ำก็ลดลงอยู่เนาะลดลงบ่หลายเพราะว่าดินนี่มันขุ่นขึ้นมาหลาย มันเลยเบิ่งคือจั่งน้ำมันแห้งหลาย ดินนี่ขุ่นขึ้นมาสูง อันนี้คือปุ๋ยที่จะใส่ สิมีขี้ไก่กระสอบละ25 บาท แล้วก็มีปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ต้นจาน อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้ว เอาแนวถมเงามันไว้ ห่านนอนโฮมไม้ ตอนนี้ก็น้ำแห้งลง เข้ายามหนาวแล้ว แนมไปทางใดก็แห้งแล้งบ่คือยามฝน ยามฝนแนมไปทางใดเขียว สิใส่ปุ๋ยต้นมะพร้าวพร้อม ต้นมะพร้าวก็เหลืองเหลือง บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ มื้อนี้ปลาเบิดก็เลยได้มานั่งอยู่จั่งซี้ มื้อวานนี้เบิดมื้อแพ็คของส่งของ มื้อนี้ก็สิใส่ปุ๋ย ตอนนี้ยังแต่ข้าวปุ้นเนาะ ปลาเฮา เขาเฮ็ดบ่ทัน เขาก็เลยนัดว่าถ้าเบิ่งถ้าได้แล้วสิโทรมาบอก ยังเหลือแต่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็เหลือบ่หลายแล้วตอนนี้ก็ เพราะหาก็เอามาใหม่ล็อตน่าจะ 3-4 มื้อ หาก็เอามาใหม่ แล้วจั่งไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องTLแหน่เด้อ สบายดี คนสวน สบายดี สบายดี